หนูก็อ่าไม่คิดว่าจะได้รับความรักความเมตตาจากพี่ยง จากน้องปาล์มจากพี่พิมฟ้าจากแม่แต่ประตูน้ำจากพ่อเอ๋นะคะ แล้วก็ทุกคนทุกท่าน วันนี้หนูขอกราบขอบพระคุณคนที่ช่วยเหลือเป็นหัวเรือใหญ่ของงานนี้ ด้านหน้าเวทียกให้กับ สุทธิราชดาราพี่หน่องนะคะ
ครับผมคือเสียงเพราะมาก
วันนี้
ๆ วันนี้
ใช่พร้อมด้วยวงดนตรีออฟแอฟดนตรีไทยสิทธิ์ทองหล่อร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อีกกระทั่งพี่เอกชัยค่ะ
ขอบคุณครับน้องสาว
พี่ชายที่น่ารักพร้อมด้วยพ่อโอพร้อมด้วยพี่เจน และก็ศิลปินทุกท่าน ที่สำคัญคนให้เรื่องวันนี้พี่ก๊อฟลูกก๊อฟชวนชม หมูเอชวนชมนะคะขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว เรามาร่วมเป่าเค้กกันเลยจะได้ฟังกับ
ครับผม
อ้าวมา
ตอนเลย
ศิลปินรับเชิญท่านต่อไป
รู้สึกรู้สึกตอนเนี้ยเอกชัยกับนพเก้าเหมือนดวงแก้วกับปนัดดายังไงไม่รู้ เรียกเรียกแม่แต่เรียกพี่แก้ว นี่เรียกพี่เอกเรียกพ่อโอ
พี่เอกกับพ่อโอ
เขาเรียกเขาเรียกตามหน้าเขาเรียกตามหน้า
เออ
แก
หนูไม่ได้พูด
อ่ะเดี๋ยวขอทีมงานนะครับนำเค้กนะครับเดี๋ยวเรา
เอาเค้กมาเลยครับอันนี้ของหนูลูกของหนู
จะ Happy Birthday อันนี้
นะฮะหาเข็มขัดสิเข็มขัดอยู่ไหน
แต่หนูขออนุญาตติด
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราขอเชิญศิลปินที่อยู่ด้านหลังนะฮะยังไม่กลับนะครับ เดี๋ยว
ยังยังเขาบอกยังไม่ให้เป่า
อ้าว เขาขอไปช่วงท้ายหนูอ่ะโอเคโอเคนะครับ
ยังไม่ให้เป่ายังไม่ให้เป่างั้นให้ให้ลูกสาวไปเข้าพักก่อน
อ่าได้ครับผม
เข้าไปพักก่อนเอ้ยยังไงวะ
เพราะว่าศิลปินเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทยอยปล่อย.